สวัสดีจ้า อยู่กับช่องช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ วันนี้ลุยงานจนค่ำเลยนะคะเนาะว่าจะปูให้เสร็จวันนี้ ช่างเทิด การันตีว่าเสร็จวันนี้ก็ เสร็จจริงๆค่ะ วันนี้เสร็จจริงๆ แต่ว่ายาแนวเหลือประมาณ 1 ตารางเนาะค่ะเนาะ1 ตารางยังไม่ยาแนวเนาะค่ะพรุ่งนี้ค่อยมายาเพราะว่าปูนยังไม่แห้งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมา เก็บเนาะค่ะเนาะ เก็บงานที่เหลือ เหลือแค่ยาแนวเหลือประมาณ1 ตารางเนาะค่ะ มื้อนี้ช่างเทิดเพิ่นขี้คุยเพิ่นว่าจะเอาให้เสร็จ จนค่ำเพิ่นว่าค่ำมับเลยค่ะ ค่ะ บ่าวเปิกเพิ่นก็เร่งมืออย่างคักเนาะค่ะ เอาจนว่าค่ำมับเนาะค่ะเนาะ ไม่ได้พักเลยเนาะค่ะ ทีมงานช่างเทิดเนาะค่ะ ค่ะ ลุยงานเอาจนค่ำเลยค่ะ ยังไงก็ต้องให้เสร็จเนาะค่ะเนาะต้องให้เสร็จ นี่ค่ะ มีกำลังใจด้วยเนาะค่ะนะ <laughs> ออมเงินกำลังใจ <laughs> ให้หนูช่วยอะไรไหมออมเงินว่า ให้หนูช่วยอะไรไหมเพิ่นว่าค่ะ <laughs> นี่ค่ะ เก็บ ชิ้นงานเนาะค่ะ เก็บตรงนี้แล้วก็เสร็จ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกลับมายาแนวตอนเช้าเนาะค่ะเพราะว่าตอนนี้ยาไม่ได้เนาะค่ะ เพราะว่าปูนยังไม่แห้งค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาทำต่อนะคะเนาะแต่ว่าปูกระเบื้องเสร็จแล้วเหลือแต่ยาแนว ค่ะ สมกับช่างเทิดว่ายังไงก็ต้องเสร็จเสร็จจริง ๆ ด้วยค่ะ นี่ค่ะ ลุยลุยแต่เช้าจนค่ำเลยเนาะค่ะ ทีมงาน ช่างเทิดค่ะ นี่ค่ะ ดูการทำงานของทีมช่างเนาะค่ะ ไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะ การทำงานนี่ค่ะ แบ่งหน้าที่กันเนาะค่ะ แบ่งหน้าที่กันทำ ค่ะ เร่งอย่างด่วน ค่ะ รับประทานมื้อเที่ยงเสร็จแล้วก็ ลุย ลุยงานเลยเนาะค่ะ เพราะว่าต้องทำให้เสร็จวันนี้เนาะค่ะเนาะ เสร็จวันนี้แล้วพรุ่งนี้ก็ลุยงานต่อนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องตั้นจะเข้าไปยาแนว ที่สวน สาวมนเนาะค่ะเนาะแล้วช่างเทิดก็จะมาทำงานอีกที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะจะมุงหลังคาค่ะมื้ออื่นเพิ่นสิมุงหลังคาเนาะค่ะ ช่วงนี้งาน ก็มีเข้ามาเยอะเนาะค่ะเนาะก็ต้องเร่งทำ แต่ช่วงไม่มีงานก็ไม่มีงานเลย ดูการทำงานของทีมช่างเนาะค่ะไปเรื่อยๆเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่นะคะปูกระเบื้องเสร็จแล้วเนาะค่ะยังแค่ตรงที่ ปู มันค่ำเนาะค่ะยังไม่ยาแนวเนาะค่ะเพราะว่าปูนยังไม่แห้งเนาะค่ะ ยังไม่ยาแนว นี่ค่ะเพราะว่ามันค่ำก่อนเนาะค่ะเนาะพรุ่งนี้ค่อยลุยต่อมาปูกระเบื้องเสร็จแล้วเหลือแต่ยาแนวเนาะค่ะแบบมุมนี้โอเคค่ะ แป้งล่ำ นี่ค่ะทีมช่างเนาะค่ะเตรียมตัวกลับบ้านแล้วค่ะค่ำแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ำแล้วค่ำแล้วเสร็จแล้ว ลืมเผลอลืมปลา อ๋อ <laughs> ลืมแห นี่ค่ะ ลุยเต็มที่เลยเนาะค่ะเอาจนเสร็จเลยเนาะค่ะจนค่ำเลยเนาะค่ะไม่เสร็จไม่เลิกเนาะค่ะเหลือแค่ยาแนวนิดประมาณ ตารางหนึ่งนี่แหล้วเนาะค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุยยาแนว ตอนเช้าเนาะค่ะเนาะมาเก็บเดี๋ยวกลับบ้านค่ะเดินทางกลับบ้านเนาะค่ะ ไปแล้วค่ำแล้วช่างเทิดไปแล้วค่ะ รถช่างเทิดไม่ได้ไฟตาเนาะค่ะ ซาเล้งช่างเทิดไม่มีไฟตา ก็ต้องได้ให้น้องคิงขี่ออกหน้าเนาะค่ะเนาะ ซาเล้งมีแต่ตาหลัง ตาหน้าไม่มี น้องคิงขี่รถออกหน้าเลยนี่ค่ะ ลุยจนค่ำเลยนะคะมื้อนี้ ค่ะ ต้องให้น้องคิงขี่รถออกด้านหน้าเนาะค่ะเนาะ ช่างเทิดไฟตารถไม่มี ไฟตาหาด โอเคค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ฝากช่องช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่งด้วยจ้า กราบขอบพระคุณ FC ทุกท่าน ทุกกำลังใจให้กับช่องช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆ ทุกๆท่าน คิดสิ่งใดให้สมดังปรารถนาจ้า เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ฝากชมคลิปจนจบคลิปด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านมากจ้า